คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะเพื่อนนะไก่โอ๊กมาพร้อมกับเกม Double Fortune นะ หรือเกมคู่รักของค่าย pg มาวันนี้พกทุนมา สามร้อย บาท เดี๋ยวจะมาปั่นเกมคู่รักทุน สามร้อย เดี๋ยวมาลุ้นกันทุน สามร้อย นี้เกลจะรอดไม่รอดนะ เดี๋ยวเกลจะเริ่มต้นที่เบ็ดเท่าไหร่ดี มาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ เล่นแบบวัดวัดกันไปเลยเล่นแบบวัดใจนะ ไปที่ bet สามสิบเลย ทุนสามร้อยกับ bet สามสิบเกลมีโอกาสในการปั่นสิบครั้งเดี๋ยวมาลุ้นกันจะรอดหรือเปล่า โอ้ย เฮ้ย เออ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกลกันด้วยเด้อ เออ โอ้ แล้วก็เข้า free game ไปเรียบร้อยแล้วนะ bet สามสิบของเรา โอ้โห เอาเรื่องอยู่เด้อมาเดี๋ยวมาลุ้นกัน free game แรกของเราจะแตกไปเท่าไหร่แปดบนแปดล่างจะมาหรือเปล่า สำหรับเกมคู่รักนะเพื่อนๆนะ ถ้าแถวบนและแถวล่างเข้าพร้อมๆกันมันก็จะคูณแปดให้เรา โอเค ได้หมุนฟรีมาเพิ่มหนึ่งหมุนนะจ๊ะ ยังไงขอช็อตเดียวแปดบนไปแล้วเอามาแล้วอู้เสียดายนะจ่ายไม่เยอะ โอ้ย อ่าได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีกสอง ยังไงขออีกสักช็อตหน่อยเร็ว โอ้โห อู้ไม่มาเลย เอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย นี่แหละสิสิ่งที่เกลรอคอยนะ ได้ไปเท่าไหร่จ๊ะ โอ้ยได้เงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์มา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทกับอีก หกสิบสี่ สตางค์ โอเค very good หมุนสุดท้าย เออ โอ้โห free game แรกมา จบไปเป็นที่เรียบร้อย free game แรกมาก็ปังเลยนะ ได้มา สามพัน กับอีก สามสิบสาม บาท กับอีกจุดศูนย์เก้าสตางค์ โอเค เอาเรื่องอยู่เด้อเพื่อนๆ มาเดี๋ยวขออนุญาตไปกันต่อเลยนะ อุ้ย อุ้ยเหมือนมันกำลังจะมานะเดี๋ยวขออนุญาตขยับ bet เพิ่มละกันไปที่ bet ไหนดี bet เก้าสิบเลย มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน bet เก้าสิบ free game จะมาหรือเปล่า เอาแล้วก็เรียบร้อยปรับ bet เพิ่มปุ๊บเข้า free game ปั๊บนะโอ้โหวันนี้ดวงดีจัด มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน free game bet เก้าสิบ จะปัวหรือจะปังหรือจะพังเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ เอา มาเร็วแปดบนแปดล่างแล้วก็เรียบร้อย ได้มา สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทกับอีกหกสิบสตางค์นะเงินรางวัลเมกา ได้หมุนฟรีมาเพิ่มหนึ่งหมุนนะเพื่อนๆอ่าเกมนี้เอาแล้วก็มาอีก เรียบร้อยโอ้โหได้ตัวแพงด้วยรองเท้านะ ได้ไปเท่าไหร่จ้าโอ้โห เฮ้ยไหลไม่หยุดเอา super mega เงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทกับอีกหกสิบแปด สตางค์โอ้โหไหลช็อตเดียวบวกมา ห้าพัน กว่า อุ้ยเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมาสามร้อยนะเอามาอีกแล้วแปดบนแปดล่างมัวแต่โม ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีกหนึ่งหมุนนะจ๊ะ เอาแล้วก็มาอีกแล้ว เรียบร้อยโอ้โห ได้มา สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทกับอีกหกสิบสตางค์นะเงินรางวัลเมกาสองหมุนสุดท้ายของเราสุดท้าย โอเคสุดท้ายแถมมาอีกนิดหน่อยนะ โอ้ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆได้เงินรางวัลรวมมา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทกับอีกหกสิบสามสตางค์โอ้ free game bet เก้าสิบนี้มันปังนะ เกลบอกเลยเกมนี้นะเกมคู่รักเกลชอบมาแตกตอน bet เก้าสิบนะเพื่อนอู้จากทุนเติมแรกมาสามร้อยตอนนี้เราบวกมาเกือบ สองหมื่น แล้วนะมาขอ สองหมื่น พอนะวันนี้ ขออนุญาตขยับไปที่ bet เท่าไหร่ดี bet ร้อยห้าแล้วกันเดี๋ยวเกลจะเปิดเทอร์โบสิบครั้งโอ้เปิด auto นะผู้ผิดโอ้ยขออภัยด้วยเดี๋ยวจะเปิดหมุน auto สิบหมุนนะเดี๋ยวมาลุ้นกันสิบหมุนนี้จะแตกหรือเปล่าจะเข้าหรือเปล่านะ เอา โอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำมาอีกแล้ว free game แต่จะแตกหรือเปล่าก่อนนะเข้าต่อกันอย่างนี้ เดี๋ยวว่าไม่น่าแตกนะเพื่อนๆเมื่อกี้แตกหนักไปแล้ว โอ้ไหลทิ้งไหลขว้างนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว เอา เอาแล้วไง โอ้จะได้ปิดคลิปด้วย free game นี้เลยหรือเปล่า ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย โหไหลไม่หยุด อู้ได้มา เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทอีกแปดสิบสตางค์อุ้ยไหลช็อตเดียวบวกเกือบหมื่นนะเพื่อนๆอ่ะ มาแตกเอาดอกท้ายๆได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีกหนึ่ง ได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีกหนึ่ง โอเค เอาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอุ้ยปิดท้ายได้อย่างสวยงาม อุ้ยเอาเรื่องจัดนะได้เงินรางวัลเมกาอีก สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทกับอีกหกสิบหกสตางค์ปิดท้ายฟรีเกมนี้ได้อย่างสวยงามเอายังไม่ท้ายนะเพื่อนๆได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีกหนึ่งเอา โอ้โห ไม่เป็นไร จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้มา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทกับอีกยี่สิบแปดสตางค์โอ้โหเอาเรื่องจัดนะแตกทุกไม้ อ่ะ โอ้ยบวก สามหมื่น ไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวว่าพอดีกว่านะเดี๋ยวคืนหมุนต่อไปโดนมันสวบคืนไม่เหลือสักบาทนะได้แล้วต้องรู้จักพอนะจ๊ะถ้าไม่รู้จักพออาจจะหมดตูดเหมือนไก่โอ๊กได้นะจากทุนเติมแรกมาสามร้อยตอนนี้ได้มาอยู่ที่ สามหมื่นหกร้อยกับอีกห้าสิบเอ็ดบาทเพื่อนๆคนไหนนะเลือกเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะวันนี้ไก่โอ๊กแนะนำเลยนะ Double Fortune หรือเกมคู่รักของค่าย pg นะเอาเรื่องจัดแตกทุกเบ็ดนะ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นตามไก่โอ๊กก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะเพื่อนๆอย่าลืมไปกดเข้ากลุ่มอัปเดตเกมแตกกันด้วยนะในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเกมไหนแตกเกมไหนแจกนะสมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะ ก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มนะเพื่อนๆอย่าลืมตอบคำถามแอดมินกันด้วยนะว่ามาจากช่องของไก่โอ๊กถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ